สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วจ้า วันนี้นะคะเรามาแนะนำรีวิวนิยายวายอีกแล้วจ้า วันนี้นะคะเรื่องที่เราจะแนะนำนะคะ ชื่อเรื่องว่าพระนครBOY เรื่องนี้นะมันจะออกเป็นแนวสมัยก่อนนะ น่าจะเป็นสมัยอยุธยานะคะ แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะ ของอ่าคุณนักเขียนคนเนี้ยเราเคยอ่านเป็นนามปากกาที่เขาเขียนฟิกนะคะ เป็นของป๋อจ้านเนาะ บอกเลยจะออกแนวโบ้นะคะ ซึ่งเราชอบการเขียนของเขามาก มีเอกลักษณ์ชอบมากนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นออรีนะคะ คุณนักเขียนเขาก็แต่งไว้เนาะ ตอนนี้อัพอยู่ที่ แปด ตอนแล้วนะคะ เราอ่านแล้วเราชอบมากเลยอยากแนะนำให้ทุกคนได้ไปอ่านดูนะคะ เรา confirm เลยว่าคุณนักเขียนเขาเขียนดีมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ คลิกเข้าไปอ่านได้เลยนะ อยู่ในแอป ReadAWrite ค่ะ มาเราขอแนะนำตัวละครเลยนะคะ คนแรกนะคะ หน้าปกสุดหล่อที่เราเห็นก็คือคุณพระนะคะ แน่นอนนะคะ หน้าตาหล่อเหลาแบบนี้ต้องเป็นพระเอกของเรื่องแน่นอน นายเอกของเราชื่อหยกนะ อ่ะ เริ่มต้นขอเล่าก่อนเลยนะ ก็คือหยกเนี่ยมันเป็นช่วงที่เป็นลอยกระทงเนาะ หยกก็กำลังเดินทางก็ไปเจอแม่หมอคนนึง แม่หมอก็ทักว่า นี่นะ ดวงจะเจอเนื้อคู่เป็นคนใหญ่คนโตอะไรอะไรประมาณนี้ ซึ่งตัวตัวหยกก็รับฟัง แล้วก็เดินกลับมาโดยกะว่าเออจะไปหาหนุ่มที่กิ๊กกิ๊กกักกักกันเนาะ คือเหมือนเป็นรุ่นพี่ที่คุยกันไว้ แต่ด้วยความว่าเรารู้รหัสกันก็กดเข้าไป ไปเจออะไรคะ ไปเจอภาพของรุ่นพี่ที่เราคุยคุยกันอยู่ถึงแม้ไม่ตกลงเป็นแฟน แต่ใครๆก็รู้ว่ากิ๊กกักกันเนาะ ไปสโลกันนะคะ กับเพื่อนสนิท หยกรับไม่ได้ เสียใจมากเลย จากที่ว่าคงจะอยากชวนรุ่นพี่ไปลอยกระทงอ่ะ ก็ต้องเดินกลับมา ด้วยท่าทีเหม่อลอยเสียใจไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้อะไรต่างๆ สุดท้ายแล้วจากเหตุการณ์ปัจจุบันโผล่มาอีกที่ที่หนึ่งนะคะ อยู่ในยุคของอ่าสมัยก่อนนะคะ ซึ่งก็ได้เจอคุณพระ ซึ่งคุณพระเนี่ยเขาเข้าใจผิด เนื่องจากว่าก็มีอ่าเขามีของส่งบรรณาธิการมาให้ บอกว่าเป็นหยกอะไรอย่างนี้ พอได้ไปเจอเจ้าหยกเนี่ย พอรู้ว่าชื่อหยก ตัวเองก็เข้าใจว่าท่านน่ะเขา ท่านน่ะก็ให้บรรณาธิการมา พระราชทานเป็นเมีย มาจากเมืองเหนือใดๆ และแถมชื่อหยกด้วยก็เข้าใจผิด แต่ตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าเขาก็แบบว่าไม่ชอบ ทำท่าทางไม่ชอบ พูดจาเฉยเมย ไม่สนใจ ให้ไปอยู่เรือนที่อื่นไม่ห้ามมาอยู่ที่เดียวกัน เพราะว่าก็คือเป็นแค่เมียบรรณาธิการ ตัวเองก็ไม่รัก เพราะตัวเองก็ไม่ได้ชอบพอใดๆ ก็ไม่สนใจ เจอเขาก็ทำหน้านิ่งหน้าตึง ซึ่งหยกก็บอกว่าฉันก็ไม่ได้สนใจเธอนะคะ แต่ทีนี้มันมีเหตุการณ์หลากหลาย ที่ทำให้คุณพาเนี่ยได้แสดงอาการเลยค่ะ แสดงอาการโบ้ออกมา เพราะว่าไอ้ที่บอกว่าไม่ชอบเขาเนี่ย แต่พอได้เห็นเรือนร่างอันผิวขาวเนียนหุ่นดีหน้าตาสวยหน้าตาสวยที่แบบเป็นชายก็จริงแต่หน้าตาสวยผิวพรรณรูปร่างสะอกสะองปานผู้หญิง ปานถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนเป็นผู้หญิงได้เลยอ่ะ ตัวเขาก็บอกไม่สนใจ แต่ก็มีหลงเผลอไผลกับน้องเนาะขนาดว่าเพิ่งคุณไลท์เนี่ยเพิ่งลงได้แปดตอนนะสนุกมากมาทุกคนค่ะเชิญชวนทุกคนมาดูคุณโบอุ้ยไม่ใช่เชิญชวนทุกคนมาดูคุณพระนะคะมาดูซิว่าเขาอะจะปากแข็งได้อีกนานขนาดไหนเนาะที่ว่าเขาเนี่ยไม่ชอบน้องหยกเนี่ยดูซิว่าไอ้ไม่ชอบมันเป็นแบบไหนเราขอการันตีเลยว่าคุณไลท์เนี่ยเวลาเขาเขียนเนี่ยพระเอกของเราอะโบเก่งหอโบเก่งพูดเลยอะยังไงฝากไว้ด้วยนะคะเราพูดเยอะแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราก็กะว่าเราอะจะลงคลิปให้มันเป็นกิจจลักษณะเนาะแบบว่าลงจันทร์พุธศุกร์ดีไหมหรือทุกวันเสาร์อาทิตย์อาทิตย์ละหนึ่งคลิปหรืออะไรประมาณนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเราอยากแนะนำรีวิวนิยายวายเยอะแยะเลยในคลังเราเต็มเลยอยากให้ทุกคนได้อ่านได้ฟังแต่เนื่องจากว่าเราไม่มีเวลาเนาะแต่ถ้าคนไหนที่ติดตามอยู่บอกว่าช่วยลงหลายๆคลิปหน่อยได้ไหมอาทิตย์ละกี่คลิปหรืออะไรก็งั้นก็ Comment ใต้คลิปมานะคะเดี๋ยวเราจะพยายามทำดูซิว่าอันไหนที่เราพอทำได้บ้างอย่างเช่นลงได้อาทิตย์หนึ่งสองคลิปหรือยังไงเราก็พยายามลงให้ตรงเวลาเนาะทุกคนจะได้ติดตามเข้าไปอ่านแล้วว่าเออสปอยเนื้อเรื่องเป็นแบบไหนแล้วจะได้เข้าไปตามอ่านคุณไลค์คนที่เขียนดีๆนะคะใครแนะนำอยากให้รีวิวนิยายวายเรื่องไหนก็ Comment ใต้คลิปได้เลยค่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะตอนนี้ก็สองร้อยสี่สิบกว่าแล้วเกือบสองร้อยห้าสิบแล้วฝากทุกคนเชิญชวนทุกคนให้มากดไลค์กดแชร์ Comment พูดคุยกับเราหน่อยนะคะอยากถึงพันไวๆยังไงก็ไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ